แป้งตลับเทแป้ง
เอาแน่นอนสิ มันจะได้อันนั้น เอาใหม่ กดใหม่ลูก สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ เลิกงานแล้ว บางทีเลิกงานจะไปเก็บเห็ด มีใครบ้าง
มีใครบ้าง นำเสนอ
แม่ยอ น้องตอง แม่โย แล้วใครอีก
ข้างหลังมืดเลย
มืด บ่เห็นมัน วันนี้มีเด็กพาเด็กมาเก็บเห็ด
เสียงสอง
ขี่ควายเหรอ ขี่อะไรคะลูก
ขี่อะไร ขี่ล้อ ขี่ล้อ
ล้อเข็น รถเข็น ล้อเข็นนะ ล้อเข็น
จ้า
สมาชิก ซ้ายหรือขวา
นี่บอกว่าเขาบ่เที่ยวอ่ะ
ซ้ายนี่ปะ
ซ้ายไปแล้ว
อ่ะ ไป
ยิงเลยไม่บอก
ไป เอาพี่ถือ อะไรนะคะลูก ก็ไม่ได้ใส่แมสเลย ร้อนไหม เอาใส่นี่ เอาใส่นี่ตะกร้าเลย เอามา พี่เอาถือให้ ไป สวยๆ นี่ มา
ตะโกนเรียกคนช่วยก็ได้
เราต้องเอาไม้ไปด้วยนะคะ ตอนนี้เวลา 5 โมง 5 โมง 15 นะคะ จะมืดแล้วค่ะ
ถ้าเป็นยายนะ ยายขี่สามล้อมา ไปเลยข้างนอกใช่ไหม
เหรอ เราก็อยากไปข้างในอยู่นะเราไปเข้าฝั่งนู้นไป จ้าไปเลยไปเลยเดี๋ยวจะมาหาฝั่งนี้
เจ็บมาก
เจ็บอะไรเอาไม้เล็กไหมล่ะเอาไม้ใหญ่นะ เหมือนต้องมีอะไรตายแน่ๆเลยแถวเนี้ย อ่ะเข้ามา
อยากแต่ไม่ถึง
เข้ามาเลยลูกเข้ามาเลย
เหนียวมาก
จ้า เห็นแล้วเหรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กันตองมาลูกกันตองมา ไหน วาย
เห็ดถ่านมันต้องมีหลายดอกนะคะ
เห็นแล้วสุดยอด
อันนี้เขาจะเอาไปนึ่งอยู่แบบ
มีหลายๆดอก
เห็ดถ่านแล้วมันทำไมไม่เป็นสีดำล่ะ
เห็ดถ่านอันนี้ไง
เห็ดถ่านนะครับครับเคลียร์ไปนะครับ
อ๋อเห็ดถ่านใหญ่เลยค่ะนึ่งแซ่บค่ะตัวนี้
จักดอกจักดอก ได้อีกแล้วเหรอ แล้วก็เขาไปถ่ายหน่อยลูก ไหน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 
มันกำลังตูม
เป็นแบบใด
นี่เดี๋ยวดอกนึงค่ะแม่เตือน
ไม่ครับหน้าใครละเอาด้วย นี่ครับ
โอ้ยสวย เออสวยมาก
เอาเคลียร์ไปนะครับมันจะออกมากันนี่
อันนี้ก็ใช่ใช่ปะ
อันนี้ก็ใช่ค่ะนี่นะ
อ่ะเดินไปลูกเดินไปหา พี่เมย์ดิ เป็นแบบโอ้แต่โทษโอ้เดี๋ยวพึ่งลูกอย่าพึ่ง เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว อ่ะโอ้
ก็ไม่อยากเอาแม็กมาหรอกนะ
เออ
แม่เอาแม็กมาก็ไม่ใส่แม็กวะ
ไหนอะพี่เมย์ โอ้ยทำไมดอกขาวๆ
อันนี้เป็นดอก
ก็ต้องไปเก็บลูก
อันนี้จะออกเยอะครับแบบนี้ครับ คนเคลียร์แล้วครับนี่
อ๋อ
มันจะออกเป็นมือๆ
ก็ต้องเก็บมาลูกโอเค เก็บได้ไหมอะ โอเคอาศัยตะกร้า
อ๋อนี่อ๋อสองดอกเลย
เอ้ย
สองดอก
โอ้ อันนั้นล่ะอันนี้ก็แม่นปะคะ
นี่ ครับ ครับมาครับ
โอ้
มันอยู่ใต้ใบไม้แบบนี้นะครับอันนี้เขาจะเขี่ยเอาหมดนะครับ
อือฮะอ๋อเขาก็เขี่ยเหมือนกัน
เห็ดอันนี้บ้านนี้เอิญเห็ดข้าวแป้งค่ะ
เหรอ
นี่ครับเอาเนี่ย
อร่อยเนาะ
โอ้นี่ก็ตุมๆนี่กำลังสิน้องเมย์เต็มเลยเนี่ย
ใช่ค่ะมันจะหวานมาก
เป็นแกง
ตุมๆใช่ไหม
เลยเห็ดอันนี้นะ บ้านเห็ดขาวดินหรือเปล่าคะพี่อ
เนี่ยอนุบาล 3ได้ขึ้นป .1 แล้วนี่เขี่ยดู
ปหนึ่ง
มันบานแล้ว
พอมันบานเหมือนหน้า
อืมโอ้ อือฮะ
บ้านเหมือนหน้าหนูไหม
อันนี้เอาไปปิ้งนะครับไม่แซ่บ ไปปิ้งป่นครับ
บ้านเหมือนหน้าหนูไหม
อือฮะ แม่เคยเห็นหัวทิ่มเลย อ่ะลูก ใส่ถุงค่ะ เขี่ยกัน น้องกันตองนี่ไงเจอแล้ว นี่มาเก็บแล้ว
แต่ว่าตอนเสียงก็สบายกว่านะ
ใช่ไหม
ไม่ต้องนั่งเงยนั่งก้มเงยก้มเงยก้มเงย
ก้มเงยก้มเงย
เพราะว่าเราหลงป่าไหมพี่อ้อ
ไม่หลงหรอกลูกป่ามันนิดเดียวเองมันไม่ไกล
หลง
โอ้ยเจอโทรศัพท์พอดีอ่ะหยิบมาลูกมาหยิบมา ไหน โอเค ใส่ถุงเลยลูก อีกตัวหนึ่งลูก
ฮะ
นี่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 
อยากไม่ต้องกลัวต้องอยากกลับบ้านเลย
อย่าพึ่งแม่ก็ยังอยู่
ไหนแม่อยู่ไหน
แม่ก็อยู่ข้างหลังเรานี่แหละ
ไม่มีใครเลย โอเค
มีค่ะ
ถ้าเราหลงหาแล้วใครจะนอนเอ๊ะ ถ้าเราหลงป่าแล้ว
น้องกันตองอีกตัวอีกอันนึงลูกน้องกันตองนี่ไงน้องกันตองน้องกันตองอีกอันนึง
แล้วกุญแจอยู่กับ แล้วกุญแจอยู่กับพี่อ้อแล้วแม่โยกับ
ใช่
หลุดอีกแล้ว
อ่ะหลุดก็ไม่เป็นไรอ่ะใส่เลย นี่มัน
ไม่
กุญแจอยู่กับย่า
แต่ว่าไปหาความไม่โยดีกว่าหน้ามันจะว่าไหม โอ๊ย มันจะอะไรตก
เหงื่อแตก
ไม่มีใครอยู่หรอ มีแต่ป่ารกๆอ่ะพี่อ้อ
นี่แต่เราสองคน เหงื่อดูเหงื่อสิโห
ไป อย่าเดินข้างหน้าสิ
เดินทางไหนล่ะ
ก็เดินกลับไงพี่อ้อ
เดินกลับหลังเหรอไหนล่ะ
โอ๊ย
มาทางนี้เขาอยู่ทางนู้นกันมาทางนี้กันเลย
ไป พอเลยพี่อ้อเลยจะเหยียบอีก
เนี่ยเห็ดข้าวแป้งมีฟาง
นั่นน่ะ มันก็ต้องเก็บให้เขาด้วย
ฟางมาเอาแม่
เราเก็บก็ได้
อ้อเป็น10เลยนี่
เออเป็น10ด้วยเหรอ ไหนอ่ะ
ฟางมาเบิ่งแล้วแม่ บอกว่าคือเด็กเราขาย
โอ้ นี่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  โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
ฟาง
แถวบ้านพี่ไม่มีนะเห็ดอันเนี้ย
เห็ดขาวดิน
ไม่มี
มันอร่อยนะ
ขาแทงเลือด
อันนี้แก่ละ
ไอ้ฟางไปเลยตั้งแต่ไป
นั่นน้องโยดอกนึงเหยียบไปแล้วไหมนะ
อุ้ยไหน
ตรงนู้นเนาะตรง
เบอร์ได้แต่เฮ็ด
โอ้
ไม่ขาดเนาะ
แล้วเราเดินไกล ขาดน้ำอะไรกินไหมคะ
โหไปตองเยอะมากเลยอ่ะ อ้าวเจอแล้วดอกเล็กๆนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง ตอนนี้คือ 5:40 โอ้ แม่คือโชคดีจังเลยอ่ะ
เอาเห็ดไปทำอะไร แม่ตอนเย็นต้องกินอะไรดีอะ
เอากินแล้ว
โอ้
เอาไว้ให้มันง่าย
น้อย มันกำลังขึ้น โอ้ยต้นตองเขาเขี่ยไปเขี่ยมาก็เห็นเห็ดแล้วมันก็ตายเท่า เห็ดเท่า โดนอันนี้เลย
นั่นนะพี่อ้อ เจอแต่ดอกเล็กๆนะ
น้อยๆใช่ป่ะเออ
นี่ไงตองดอกนี้ เจอแต่ดอกเล็กๆนะ
เออ
นั่นนะ
เออมันกำลังจะขึ้น
หนูเจอแต่ดอกหนุ่มๆเด้อ
ถมมันน้องโยถมมันไว้ ว้าวเจอแล้วนี่ไง เขี่ยแล้วก็หักเลย โอ้ยสองดอก ใช่ไหม นี่เขี่ยโอ้ยแก่หมดแล้ว นี่เขี่ยไปเขี่ยมาก็มาเจออันนี้แล้วก็ เท่าแล้วค่ะ แต่ก้านยังได้อยู่ โอ้ย เอาไปหลุมนี้ก็ได้เนาะ โอ้ยปลูกไก่น้อยใช่ใช่ โอ้ยแต่ละพี่เหยียบไหม
อ๋อคุณ
โอ้ยพี่เหยียบมันเลยเหรอ
ใช่พี่อ้อ เอาไหม
เอาก็ได้น้อยแล้วมันก็เละ
หนูก็ว่าอยู่
มันก็เละตุ้มเป๊ะแล้วเนาะ โอ้โอ้นี่ไงอีกดอกหนึ่งนี่ไง ถ้าไม่เห็นชอบก็ เหยียบย่ำเข้ามาเลย ดอกเล็กๆโอ้ยกระดนกระดอนละ
น้องกระโดดกระโดดนะลูกยุง
ไป ไปไปไป กลับกลับกลับ กลับกลับกลับค่ะมืดค่ำแล้วจ้า ได้เวลากลับแล้ว โอ้มันก็ได้หลายได้น้องฟางนะ
โอ้เนาะ
ใส่น้องฟางนะน้องฟางก็ได้หลาย
จงน้ำมาทางนี้เด้อ
ใส่พี่ทองหมดดูโอ้ย
เอาจังซี่แกงร่วมกันนะตัก
<laughs> เอาคนละถ้วยเห็นป่ะ อยู่ดีๆก็มาได้เฉยเลย อู้ งามขนาดดอกนี้งามสุดเลยอ่ะ เคลียร์ เคลียร์ เนี่ย นะ วิ ได้แล้วจ้ะ ลุงกันหน้าผาก ลุงกันหน้าผาก เหมือนไม่โยพี่ออกน้อยเด้อ นี่ก็บ่ได้น้อยเด้อจ้า ได้หลายเด้อจ้า อ้าว สุดยอดมากเลยอะ
แม่นบ่
อู้ งามขนาดเลยอะ
สวยมาก
คนไม่ค่อยหา คนมาก็จะไปเข้าป่า
อ้าย อุ้ย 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 ตั้งหลายดอกเลย อ้าว
มันจะออกเป็นหมู่ๆ ไปเลยครับ
เออ อีก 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 เคลียร์ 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 เคลียร์
เคลียร์อีกครับ
เราก็เดินไปเดินมา
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงแมงร้อง
เสียงอะไรนะ
แมงร้อง ก็เอาตะกร้า
มันเสียงใหญ่ เสียงดังมากอ่ะ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ เบิ่งลูกหั่นนะ
จักอยากมาไหม ก็เอาตะกร้ามาใส่นะ
โน่ คุณว่า ไม่เคลียร์แถวนี้สิ โอ้ย ใช้ขาเขี่ยในเจี๊ยบได้เลย
อ๋อ เหยียบหรือเปล่านี่
เออ ใช่ เหยียบหรือเปล่า
โอ้โห แล้วมันก็เคลียร์
อ้าว สองดอก อ้าว
อ๋อ เหยียบ
เยอะมากเลยตรงเนี้ยนะน้องโย มีอีกไหม มีอีกไหม
โอ้ หลังอ่ะ เดี๋ยวเขาไปออกนี้ นี่ไง ออกนี้
อ้าว เอาไป เอาไป
เดี๋ยวไหม
ต้องเอาตะกร้ามา
เคลียร์ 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 เคลียร์
คือดอกนี่ โอ้โห กินเลย
อ้าว ทำไมเราไม่เห็น
แล้วเอาตะกร้ามาใส่ลูก
ไผพา <laughs> ไผพาช้า โอ้ย พี่ทองได้หลายได้ น้องฟางก็บ่ได้หน่อยเด้อ ใส่ถุงน่ะ เออ แล้วแต่น้อง โอ้ย มันแกงก็ได้ แกงด้วย นั่นด้วยก็ได้ มันเยอะดีสะ
เอาถือแล้วแม่คนละถ่าย
โอ้ย โอ้
그냥 웃음만 짓게 Don't know what to say.
หนึ่ง สอง สาม
설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까.